บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเวอริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรา มรณัง โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตเววะ อเสสวิราคานิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวะละสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุ